สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางอ่าหวยลาวชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋างวดประจำวันที่เก้าเนาะ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็จะมาดู ผล ของวันที่เจ็ดกันก่อนเนาะ อ่า วันที่เจ็ดผลออกหกตัวก็คือ เจ็ดห้าสี่เก้าหนึ่งสองนะคะ แอส แอส สรุปทั้งหกตัว ห้าตัว แล้วก็สี่ตัวเนาะ เพราะว่าสามตัวบนก็เหมือนกันนะคะ แต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันเนาะ อ่า ล่างของหกตัวก็คือ เจ็ดห้า เจ็ดห้า เข้าชุดกัน ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ล่างของล่างของห้าตัวก็คือ ห้าสี่ ห้าสี่ แอดหลุดไปเนาะ มีแต่ ห้าหนึ่ง กับ ห้าหก นะคะ ส่วนล่างของ สี่ตัวก็คือ สี่เก้า สี่เก้า แอดเข้าที่ตัวกลับเนาะ เข้า เก้าสี่ นะคะ สำหรับ สามตัวบนแอดก็หลุดไปเนาะ สำหรับงวดวันที่เจ็ดเนาะ อ่ะ ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่เก้าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่านำไปพิจารณาดูนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ แนวทางนะคะ อ่า เพราะว่าบางทีมี อ่า เอฟ ซี บางท่านเนาะ คอมเมนต์มา ให้เป็นร้อยร้อยตัว แอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะพี่น้องจ๋า ก็ให้เป็นเพียงแนวทาง ถ้าชอบก็แค่ตาม ไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับตัวที่เน้นในชุดนี้เนาะ ก็จะมี สี่สาม นะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แต่ละท่านแต่ละคนชอบต่างสูตรกันนะคะ สี่สอง ห้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด นะคะ เพิ่งเลิกงานให้ค่ำเหมือนเดิมเนาะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋า เลิกงานแล้วก็รีบซิ่งบินมาถึงบ้านฝนตกพอดีเลย อ่ะ เดี๋ยวให้แนวทางไม่ทันเนาะ หนึ่งแปดนะคะ แล้วก็ห้าหก ห้าหกกับหัวเป็นห้าเก้าด้วยเด้อ หนึ่งเก้าก็เช่นกันนะคะ ที่มีเก้าเนาะ อ่า ส่วนชุดสามตัวนะคะ ห้าสี่สาม ศูนย์ สี่สอง ถ้าใครจะตัดในสามตัวที่แอดให้ก็ได้นะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์สอง อ่า ศูนย์สี่ กับ ศูนย์สอง แอดก็ไม่ได้ตัดให้นะคะ เลือกดูได้เนาะพี่น้องจ๋า ศูนย์สอง แอดก็ชอบเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเขียนแยกไว้ให้ต่างหาก เดี๋ยวว่าเป็นร้อยๆตัวอีกนะคะ อ่ะ ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้กลับหัวเป็นหกหนึ่งด้วยนะคะ ถ้าชอบ ถ้าชอบก็ค่อยกลับเนาะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อ่า ตัวนี้แอดชอบมากเลย ศูนย์สี่ศูนย์สอง ไม่ได้เขียนให้เขียนเอาเองเด้อพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะ อ่า ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางเนาะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้ดีกว่า อ่า สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ